มีคนตั้งคำถามนะครับว่าความสุขคืออะไรนะ อืม อธิบายยากเหมือนกัน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมีความสุขไหม มีสินะครับ ได้เงินเป็นล้านเนี่ย แต่บางคนมีเงินเป็นล้านก็ไม่เห็นมีความสุข บางคนมีบ้าน มีครอบครัว มีรถ มีทุกสิ่งอย่าง แต่ก็ไม่มีความสุข บางคนไม่มีอะไรเลย แต่ทำไมเขาดูมีความสุขจังนะครับ แล้วความสุขที่ว่าคืออะไร แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะได้มา วันนี้ลองคุยกันถึงหัวข้อของความสุขนะครับว่าแหล่งที่มามันมาจากไหน แล้ววิธีการที่เราจะมีความสุขอย่างต่อเนื่องเนี่ยต้องทำยังไง มาฟังกันใน ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับถ้าพูดถึงความสุขเนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะจะอธิบายเป็นชิ้นๆนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่ทำให้เขามีความสุข แต่ก็น่าสงสัยครับว่า และไอเหตุการณ์หรือว่าไอสิ่งของพวกนั้นเนี่ยมันสร้างความสุขให้เขาได้ตลอดไปจริงหรือเปล่านะทำไมคนที่มีความสุขกับการได้ของสักชิ้นหนึ่งเนี่ยยังอยากได้ของอีกชิ้น หลังจากนั้นไม่นานนะครับ แล้วทำไมไอ้ของชิ้นเดิมที่ซื้อมา มันไม่ได้สร้างความสุขแล้วเหรอ ถึงได้อยากได้ของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ หรือการที่เรามีคนรักนะครับ การที่เรามีคนรู้ใจเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะ อยู่ด้วยกันก็มีความสุข แต่วันหนึ่งเนี่ย ไม่ใครก็ใครก็ต้องจาก ถ้าไม่จากกันด้วยการเลิกกัน ก็ต้องตายจากกัน แล้วมันจะมีความสุขไหม กับการที่เราจะต้องมีใครสักคน แล้วก็กังวลว่าวันสุดท้ายของเขาจะมาถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเราก็มีความสุขกับการได้ไปเที่ยวภูเขาเที่ยวทะเล แต่เราก็ไม่ได้อยู่ตลอดนะฮะ เราก็เห็นความแบบอาลัยอาวรณ์ไม่อยากกลับบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกอยากอยู่ที่ที่เราไปเที่ยวอะไรเงี้ย ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับ เราไม่ได้อยู่ตลอดไปได้นะ แล้วสิ่งเหล่านี้คำถามก็คือมันใช่ความสุขใช่ไหม หรือเราเราต้องการแค่แหละ แล้วเราก็ขวนขวายหาสิ่งใหม่ๆที่จะมาสร้างสุขให้เราต่อไป แล้วไอ้การที่เราต้องขวนขวายหาตลอดเนี่ยมันใช่ความสุขหรือเปล่า อืม สำหรับคนทั่วๆไปผมคิดว่ามันก็น่าจะใช่นะ เรา เรามี เรามีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตมากมายฮะ แล้ว เราเองก็พยายามที่จะทำให้แต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ถ้าจะเอาจริงๆว่าความสุขคืออะไรนะ ผมคิดว่าความสุขไม่ได้เป็นการที่เรา ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไร หรือว่า ได้สิ่งที่เราต้องการหรอก แต่มันเป็นความเข้าใจ ในธรรมชาติ ในสิ่งที่มันต้องเกิด และเราก็ ใจเย็นกับมันเนาะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเราไปเที่ยวทะเลหรือภูเขา เราก็มีความสุขกับปัจจุบันที่เราไปเที่ยวมากเลย นะฮะ แต่ในขณะที่เรามีความสุขนั้นเนี่ย เราก็เข้าใจว่ามันมีเวลาจำกัด สุดท้ายเราก็จะกลับ ไปพร้อมๆกับความทรงจำที่ดีจากการไปเที่ยวแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นไอ้ความ ความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นานแล้วก็ต่อเนื่องกว่า นะฮะ กว่าคนที่รู้สึกอะไรอาวรณ์ไม่อยากกลับบ้านอะไรเงี้ย หรือคนที่ เอ่อ ไม่อยากถึงวันจันทร์น่ะ อยากอยู่วันอาทิตย์วันเสาร์ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ทั้งๆในโลกมันก็มีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวัน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจ ธรรมชาติเข้าใจจำนวนชั่วโมง แล้วเราก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะหมดวันเสาร์ เดี๋ยวมันก็หมดวันอาทิตย์ ผมว่ามันง่ายกว่าไหมอะในการที่เราจะ จะมีความสุข ในเวลาที่เรา รู้ล่วงหน้าและเวลาที่เรา เข้าใจมันว่ามันมีอยู่เท่านั้นจริงๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องโหยหาในสิ่งที่มันไม่มี ไม่ต้อง กังวลกับสิ่งที่มัน เปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงอ่ะไม่ได้ทำให้เราเศร้านะครับ หรือมีความทุกข์เนาะ จริงๆแล้วเรามีความทุกข์เพราะเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงมากกว่า ดังนั้นผมคิดว่าในมุมมองกลับกันเนี่ย ความสุขก็คือความเข้าใจในความเปลี่ยนแปลง เป็นความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเหมือนเดิม มันมีแต่เปลี่ยนช้าหรือเปลี่ยนเร็ว ไม่มีอะไรบนโลกนี้ไม่เปลี่ยน นะครับ คนที่เรารักเดี๋ยวเขาก็จากไป เงินที่มีเดี๋ยวก็ต้องใช้หมด นะ ข้าวมื้ออาหารที่อร่อยอร่อยกินเข้าไป เดี๋ยวมันก็อยู่ในท้องเราหมด นะครับ เราจะพยายามเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน ผมคิดว่าคนที่มีความสุขคือคนที่เขาที่เราเข้าใจกฎระเบียบของธรรมชาติเหล่านี้ เข้าใจความ ความไม่จีรังยั่งยืนนะครับ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับพอดแคสต์ผมนะ คือ ajeerang นะครับ คือความไม่ไม่ยั่งยืนของสิ่งต่างๆ ถ้าเราเข้าใจว่าทุกอย่างมันมีเริ่มต้นและมีสิ้นสุดนะ เราจะสงบ แล้วคำว่าสงบนี่แหละ ผมคิดว่าคือความสุขจริงๆ สุขที่ไม่ต้องดิ้นรน สุขที่ไม่ต้องไปขวนขวายตามหาของที่เราอยากได้แล้วต้องการ ความสุขที่เกิดจาก ความเข้าใจสิ่งต่างๆรอบๆตัว ถ้าวันหนึ่งเราออกจากบ้านไปแล้วฝนตก เราก็เข้าใจได้ว่าทำไมฝนถึงตก เราก็จะไม่ตีโพยตีพายโทษฟ้าโทษฝนโทษชีวิตโทษเวรกรรมอะไร เพราะว่าเราก็รู้ว่า มันก็คือฝนตกแล้วมันก็ตกอยู่นะครับ และเราก็รู้ด้วยว่าเดี๋ยวมันก็หยุด มันไม่ได้ตกไปตลอดกาล อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ย ผมคิดว่านะ ถ้าเราอยากมีความสุขนะครับ เราต้องเข้าใจสิ่งต่างๆให้มาก แล้วพยายาม อย่าไปยึดโยงตัวเองกับ เหตุการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆให้มากจนเกินไป เพราะว่าเมื่อเรายึดโยงปุ๊บนะครับ เราจะรู้สึกต่อสิ่งสิ่งนั้นในช่วงเวลาหนึ่ง สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่อย่างนั้นไปตลอดกาล เมื่อไหร่มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์หรือสิ่งของเนี่ย ความยึดโยงของเราเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกเศร้ารู้สึกทุกข์นะครับ เพราะเราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน ซึ่งมันอาจจะดีขึ้นหรือแย่ลงก็ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวแปรที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึก ไม่มีความสุข นะฮะ เพราะความสุขจริงๆคือการหลุดพ้นจาก การยึดโยงสิ่งต่างๆ ความสุขเกิดจากการที่เราเข้าใจธรรมชาติ และเราก็สงบ นะครับ สงบจากความรู้สึก อยากได้อยากมีความต้องการต่างๆอะไรแบบเนี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราอยากมีความสุข เรียนรู้แล้วก็เข้าใจในการอยู่ร่วมกับคนอื่น อยู่ร่วมกับธรรมชาติ และเราก็จะมีความสุขที่ต้องการได้อย่างยั่งยืนแน่นอนนะฮะ และนี่ก็คือเนื้อหาความสุขนะครับ จาก ajeerang พอดแคสต์ ผมคิดว่ามันมี นิยามหรือมีความหมายในการตีความความสุขเยอะกว่านี้นะ แต่วันนี้เอาคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองมาแชร์ เกี่ยวกับความสุขในมุมมองด้านอื่นบ้างละกัน แต่ว่าวันนี้สมควรแก่เวลาขอบคุณที่ติดตามและพบกับ ajeerang พอดแคสต์ได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ